เสียงสั่งจิตสร้างพลังความคิดบวก ดึงดูดสิ่งดีๆความสุข ความสำเร็จเข้ามาในชีวิต วันนี้เป็นวันของฉัน ฉันเลือกเอาความกลมกลืน ความสำเร็จ ความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่นคง และความคิดที่ถูกต้องจากเบื้องบน ความเฉลียวฉลาดของจักรวาลอันไม่มีที่สิ้นสุด ได้เปิดเผยให้ฉันเห็นถึงวิธีที่ดีกว่า ในการเป็นคนที่ร่ำรวยมากขึ้น เก่งมากขึ้น ยิ่งใหญ่มากขึ้น สำเร็จมากขึ้น ฉันเป็นแม่เหล็กทางจิตใจ และจิตวิญญาณ ที่ทำการดึงดูดอย่างน่าเหลือเชื่อ ฉันรู้สึกสุขสบาย ฉันรู้สึกได้รับพรจากเบื้องบน ฉันรู้สึกร่ำรวย ฉันรู้สึกเหลือเฟือ ฉันได้รับการชี้นำจากจักรวาล ตลอดทุกๆภายในจิตใจ ร่างกายที่มอบให้กับฉัน มันในเรื่องความมั่งคั่ง การเติบโตธุรกิจให้กับฉัน จักรวาลค้ำจุนฉัน จักรวาลให้พลังงานแก่ฉันในตอนนี้ ตอนนี้ฉันกำลังแสดงออกถึงร่างกายที่สมบูรณ์แบบ มีความอุดมสมบูรณ์ มีความมั่งคั่งเหลือเฟือ เปล่งประกาย ส่องสว่าง และเต็มไปด้วยพละกำลัง พลังงาน และพลังอำนาจ ธุรกิจหรืออาชีพการงานของฉัน ก็คือกิจกรรมจากจักรวาล เนื่องจากมันเป็นธุรกิจของจักรวาล มันจึงประสบความสำเร็จและรุ่งเรืองได้อย่างง่ายดาย และมหาศาล ฉันได้จินตนาการและรู้สึกถึงความเต็มเปี่ยม และแน่นอน ฉันรู้สึกอุดมสมบูรณ์ ฉันรู้สึกเต็มเปี่ยมภายใน ฉันรู้สึกอุดมสมบูรณ์จากภายใน ความมั่งคั่งเหลือเฟือ กำลังทำหน้าที่ผ่านร่างกายของฉัน ผ่านจิตใจของฉัน ผ่านการงานของฉัน ผ่านท่าทางของฉัน ผ่านทางคำพูดของฉัน ฉันได้กล่าวคำขอบคุณและรื่นเริงยินดี อยู่กับชีวิตอันอุดมสมบูรณ์นี้ ฉันเป็นบุตรของจักรวาลและความร่ำรวย เงินหลั่งไหลมาหาฉันอย่างเป็นอิสระ สนุกสนานและไม่มีจุดจบ ฉันได้รับความร่ำรวยในทุกๆด้าน และพรั่งพร้อมไปด้วยความสุข สันติภาพ ความมั่งคั่ง ความสำเร็จ และการขายอันโดดเด่น ในขณะนี้ ฉันได้รับการกระตุ้นความร่ำรวยแห่งจิตใจ จากส่วนลึกของจิตใต้สำนึก และผลลัพธ์อันร่ำรวยนี้ก็ได้ออกมาผ่านทางพฤติกรรมของฉัน ผ่านทางสถานการณ์ของฉัน ฉันรู้ว่าตอนนี้ฉันกำลังเก็บเกี่ยวในสิ่งที่ฉันหว่านเอาไว้ และแน่นอน ฉันทำความสำเร็จได้ตามต้องการ ฉันคือแสงสว่าง ฉันคือแสงสว่าง จักรวาลส่องแสงสว่างในตัวฉัน ฉันได้ปลดเปลื้องตัวเองจากปัญหาทั้งปวง และนำฉันไปสู่อิสรภาพแห่งการเป็นตัวฉันอย่างแท้จริง โดยสมบูรณ์แบบ โดยอุดมสมบูรณ์ ฉันได้ถูกชี้นำทางจากจักรวาล จากจิตใต้สำนึกรู้สึกแน่ใจว่า ฉันดึงยอดเงินและความสุขของฉัน ฉันรักษาเอาใจใส่ความสุขของฉัน ฉันคิดถึงความอุดมสมบูรณ์ตลอดเวลา ฉันคิดถึงความมั่นคงในชีวิตตลอดเวลา ฉันอยู่ในทัศนคติของความร่ำรวย ฉันรู้ว่าร่างกายของฉัน คือบ้านของจักรวาล และจักรวาลอาศัยอยู่ในร่างกายของฉัน ฉันสอดคล้องกับจักรวาลของฉัน ฉันให้เกียรติจักรวาลของฉัน ฉันยกย่องต่อการแสดงตัวอยู่ของจักรวาลภายในตัวฉัน ความรักจากจักรวาลได้เติมเต็มจิตวิญญาณของฉัน และแม่น้ำแห่งสันติภาพของจักรวาลก็หลั่งไหลมายังจิตใจฉัน เป็นความอุดมสมบูรณ์ ความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยม การงานที่ยอดเยี่ยม การเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันมีชีวิตที่สวยงาม ฉันมีชีวิตที่มีคุณภาพ ฉันสอดคล้องกับตัวเองสำหรับการเก็บความคิดในแง่ลบที่บุคคลหนึ่ง ได้เข้ามายังจิตใจตา ชีวิตของฉันภัยตัวเอง ฉันมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมและซื่อสัตย์ ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน จากวันนี้เป็นต้นไป ฉันมีจิตวิญญาณที่เข้าถึงตัวเองอย่างแท้จริง จากวันนี้เป็นต้นไป ฉันได้รับโอกาสดีๆในชีวิตอยู่เสมอ จากวันนี้เป็นต้นไป จักรวาลนำเงินก้อนใหญ่ เข้าบัญชีของฉันทุกๆวัน จากวันนี้เป็นต้นไป ฉันมีความสุขที่สุด ฉันรู้สึกเติมเต็มที่สุดฉันยกย่องต่อการแสดงตัวอยู่ของจักรวาลภายในตัวฉันเอง ฉันมีความเต็มเปี่ยมและสมบูรณ์แบบแห่งชีวิต ฉันรู้ว่าจักรวาลได้มีความต้องการต่อฉันในที่ที่ฉันอยู่ และฉันก็ได้มีการแสดงออกอันศักดิ์สิทธิ์ ฉันได้รับความรัก ฉันเป็นผู้ถูกต้องการ ลูกค้าจึงจ่ายเงินให้กับฉันมากมาย ผ่านตัวของฉัน จักรวาลส่งความมั่งคั่งผ่านตัวของฉัน ความคิดของฉัน ความเชื่อของฉัน การกระทำของฉัน ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานจากจักรวาล ฉันคู่ควรกับความร่ำรวยแล้ว ฉันคู่ควรกับความสุขแล้ว ฉันขอเปิดจิตในตอนนี้ ดึงดูดสิ่งดี ความสุข ความสำเร็จ ร่ำรวยเข้ามาในชีวิต ฉันขอเปิดจิตในตอนนี้ ดึงดูดสิ่งดี ความสุข ความสำเร็จ ร่ำรวยเข้ามาในชีวิต ฉันคือความสุข ฉันคือความสุข ฉันคือความสำเร็จ ฉันคือความสำเร็จ ฉันคู่ควรกับความร่ำรวย ฉันคู่ควรกับความร่ำรวย สิ่งดีๆเข้ามา เรื่องดีๆเข้ามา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  ฉันได้รับแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ